สวัสดีครับ ตามติดชีวิตยายนะครับ กับช่องพังแสงเดือน family นะครับ มาดูยายเหมือนเดิมครับ ยายของเราก็ดูอาการก็สุขภาพดีอยู่ครับผม นะครับยืนโยกแบบนี้ก็สุขภาพดีนะครับ เอาหญ้ามาให้แล้วนะครับ เอาหญ้ากับต้นสับปะรดนะครับ ต้นสับปะรดไม่กินนะครับ แต่หญ้าก็กินอยู่นะครับผม ตอนเช้าๆนี่ยายก็จะรอกล้วยนะครับผม ให้หญ้าให้อะไรกินไม่ค่อยกินนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ยายจะรอ ยายรอกล้วยพูดผิด ยายก็รอกล้วยนะครับ เดี๋ยวไปเอากล้วยมาให้ยายกินกันเลยนะครับ ของหวานๆนะครับยายแสงเดือนชอบมากเลยนะครับ กล้วยสุกงอมนะครับ กล้วยสุกงอมกล้วยน้ำว้าสุกงอมนี่อย่างหวานเลยนะครับจะไปเอามาให้ยายกิน อันนี้ก็ดูคุณยายครับ เมื่อคืนก็นอนหลับดีนะครับ คุณยายแสงเดือนของเรา ครับเมื่อคืนฝนไม่ตกนะครับ ตกแต่ก็ตกมาแป๊บหนึ่งครับ ตกนิดเดียว ตกนิดเดียวมาดูแผลนี่แผลดินเลยครับเมื่อคืนยายนอนนะครับ แผลก็เลยมีแต่ดินนะครับ แผลก็ดีขึ้นแล้วนะครับ ดูจากรอยนะครับ ดูแต่รอยนะครับ เดี๋ยวก็ ล้างน้ำเกลือนะครับ น้ำเกลือล้างแล้วก็ทายา กับยายแสงเดือนเนาะ ใส่จะชูกล้วยแล้วมั้งยายเนาะครับ เดี๋ยวจะไปเอากล้วยมาให้ยายกินกัน ครับ นี่กล้วยมาฝากคุณยายแล้วนะยายแสงเดือน นี่ครับ กล้วยมาให้ยายกินนะครับ เป็น คะแนนจากพี่ดิมี่นะครับผม ยังไม่หมดนะครับ กล้วยของคุณยายนะครับ โอ้คำใหญ่ทะยาย ดูยายจับเลยครับ โอ้ รีบเกินยายแสงเดือน กินทีละลูกก็ได้คุณยายแสงเดือน ขนาดนั้นเลยนะครับ กล้วยสุกงอมเลยนะครับ ดูยายกินกล้วยกันนะครับผม ทีเยอะเลยนะครับ มือกำเอากำเอานะครับ โอ้ยายแสงเดือน น้ำตาก็ไหลนะครับ ใส่ยาหยดตาใส่อะไรให้ก็ไม่หายทีนะครับ พอจะหายก็นอนไม่หลับนะครับ หลายวันแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคะแนนจริงเลยครับผม ควานก็จะถ่ายแต่อย่างนี้นะครับ ส่วนมากก็จะถ่ายแต่รูปยายให้กินนะครับ ผมถ่ายรูปตอนยายกินนะครับ เพราะว่าควานโตไม่ ได้อยู่กับยายทั้งวันนะครับ ผมนะครับ ก็ได้อยู่กับยายตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับ ตอนเที่ยง ก็พ่อกับแม่อยู่นะครับ ถ่ายคลิปเสร็จก็จะไปเกี่ยวหญ้านะครับไปเกี่ยวที่เดิมๆของเรานั่นนะครับ ผม หญ้ากำลังสวยเลยนะครับ นี่ก่อนไปเกี่ยวหญ้าก็เลยเอา กล้วยมาให้ยายกินก่อนนะครับ ให้ยายกินกล้วยก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวก็จะไปเกี่ยวหญ้ากันนะครับ ยายแสงเดือนช้างแก่ของเรานะครับ ผม ครับขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณคุณพี่ดิมี่นะครับ แล้วก็ขอบคุณแม่ๆทุกคนนะครับ ที่ ให้ความช่วยเหลือยายแสงเดือน ช้างแก่หนึ่งเชือกนะครับ ไม่ค่อยจะมีฟันนะครับ ผม ดูสวยนะครับ ยังดูสวยอยู่ ก่อนนี้ครับยายสาวๆนะครับ หลังตรงนี้นะครับ เต็มเลยนะครับ ท้องนี่เต็มปึ๊บเลยครับ โอ้ แล้วผมจะหาคลิปเก่าๆนะครับ ที่เคยถ่ายไว้ตอนยาย เป็นสาวนะครับ ตอนยายอ้วนๆนะครับ มาให้แม่ๆพี่ๆดูนะครับ เดี๋ยวจะไปค้นหานะครับว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะครับ ให้ยายดูตอนยายสาวๆกัน ยายนี่สวยนะครับ เกือบหมดแล้วยายแสงเดือนนะครับ มีให้กินทุกวันนะครับ กล้วยนะครับ เช้าเย็นเลยนะครับ ส่วนตอนเย็นไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับ เลิกงานมาช้านะครับ ก็ส่วนมากก็จะถ่ายตอนเช้านะครับ ผม ถ่ายตอนเช้านะครับ ให้ยายกินกล้วยตอนเช้านะครับ วันนี้ก็ยังไม่ได้กินหญ้าบดนะครับ หญ้าเนเปียบดยังไม่ได้เกี่ยวมาเลยนะครับยังไม่ได้บดมาเกี่ยวมาแล้วครับ แต่ยังไม่ได้บดนะครับ หมดยังคุณยาย นี่หมดแล้ว ใกล้หมดแล้ว ดูยายกินนะครับ กินอย่างไวเลยกล้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้กำลังใจคุณยายแสงเดือนด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ